กี่ปีแล้วนะ
ห้าสิบปีค่ะ ตั้งแต่รุ่นพ่อพี่อะค่ะพี่เป็นรุ่นที่สอง ตรงนี้มันเรารับลูกค้าไม่หมด มีสองสูตรเป็นหวานอย่างเดียวสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ แล้วก็มีแบบผสม เป็นมันมีรสชาติเผ็ดมั้งคะ ข้าวหมูแดงสุพรรณค่ะ
มันอ่ะ มันไส้หงอ่ะ อะไรมาก มีสาขา
สี่สิบบาทค่ะพิเศษห้าสิบบาท ใช่ค่ะตั้งแต่รุ่นพ่อพี่อะค่ะพี่เป็นรุ่นที่สอง ต้มเลือดหมู แล้วก็หมูแดงหมูกรอบมีแค่สองอย่างพี่อ้วนช่วยจัด
สั่งแล้วจ้าข้าวหมูกรอบใช่ไหมคะข้าวหมูกรอบพิเศษนะคะ
ป๊อปอะไรลูกข้าวหมูแดงพิเศษฮันนี่ใส่ฮันนี่จานเดียว พี่นี่แหละ แต่ว่าตอนนี้ต้องให้น้องช่วยดูวันนี้วันนี้คนขาดพี่ก็เลยอยู่ที่ปกติก็จะไปช่วยอยู่โน่นด้วยบางส่วน ได้เหมือนกันเพราะว่าทำจากที่นี่ไปแล้วก็ ไปที่สาขาสองนะคะ
อ๋อ
สาขาสองมันจะหน้าร้านใหญ่หน่อยไม่งั้นตรงนี้มันเรารับลูกค้าไม่หมดทางนู้นเราก็ส่งไปจากที่นี่แล้วค่ะผลิตจากที่นี่แล้วก็ เอาไปขายที่นู่นนะคะ
ตรงข้ามธนาคาร
อืมแต่จะมีเพราะเป็นมันมีรสชาติเผ็ดมั้งคะ
อ๋อเออเออใช่หวานกับเผ็ดผสม
ผสมกันกับหวานอย่างเดียวสำหรับเด็กอะค่ะ มีสองสูตรเป็นหวานอย่างเดียวสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ แล้วก็มีแบบผสม ที่ทานเผ็ดได้ด้วย เปิดหกโมงครึ่งปิดบ่ายสองโมงค่ะ ทุกวันทั้งสองสาขาเหมือนกันเวลาเปิดปิดเวลาเดียวกัน ยกเว้นว่าเผื่อที่แบบมีธุระอะไรเงี้ยถึงจะหยุดนะคะ อยู่ตรงถนนหลังสถานีรถไฟปากช่องในอำเภอเลยค่ะ เข้ามาในตัวอำเภอเลยนะคะ สาขาสองพอออกจากสาขาหนึ่งเนี่ยเลี้ยวขวาไปทางนี้จะเปิดจะเจอไฟแดงก็เลี้ยวขวาอีกทีแล้วอยู่ห้าร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือก็โทรมาก่อนก็ได้ศูนย์แปดหนึ่ง
ได้ อืม
เจ็ดสองห้าหนึ่งหนึ่งหกศูนย์